หรือว่าในส่วนของผู้ที่จะนำผ้าไทยไปเผยแพร่เนี่ยถ้าเป็นในระดับผู้นำประเทศเนี่ยนะครับเป็นเป็นผู้ที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยนะครับอย่างท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าบุคคลสำคัญก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ให้เห็นถึง ความหลากหลายความสำคัญของของผ้าไทยเราได้ในทุกๆประเภท นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เห็นได้เลยว่าการเปิดตลาดผ้าไทยในทุกๆช่องทางเนี่ยโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทำให้ ช่องทางในการเผยแพร่นะครับผ้าไทยที่มีคุณภาพหรือผ้าไทยในแต่ละพื้นถิ่นที่มี วิถีทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยสามารถเป็นโอกาสที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้สามารถที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เริ่มต้นจากพื้นบ้านและพัฒนาไปสู่ความเป็นนานาชาติความเป็นอินเตอร์เนี่ยนะครับก็ทำให้เป็นโอกาสของผ้าไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นวิถีที่ดีครับ